เอางี้เดี๋ยวพี่ให้เองจินตนาการใน ที ซี ข้างในสามคน คนแรกมีท่าทางไงคนที่สองมีท่าทางไงคนที่สามมีท่าทางไงว่า
ท่าทางเดียวกันหมดพี่ตอนนั้น
ทำอะไรตอนนี้ทำอะไรเดี๋ยว
แจ็คอยู่ไหนแจ็คอยู่ไหน <laughs>
ไอ้ยี่สิบเอ็ดมึงเอากูอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ กูเพิ่งรอดกันเมื่อคืนมึงเอากูอีกแล้ววันนี้ไอ้เหี้ยเชื่อกูด่าพังอะด่ากันเละอะ
บอกงอม เออ
พี่มันด่าเราเละอะไอ้เหี้ยมันเอาอีกแล้วพี่มันเอาอีกแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้วพี่ดูมันด่วนเลย มาเคลียร์กับมันหน่อยดิ
ต้องให้พี่ใหญ่อะ
นี่มาสอง
พี่พี่ที่ตูนอะ
เออนี่มาสองห้าหกเจ็ดทำที่วันคลองเมืองนี่หว่าไอ้เหี้ยสองห้าหกเจ็ด
ต้อง
เอาเดี๋ยวนี่มาโอ้โหเรื่องที่แม่งน่าโดนก็คือไม่โดนมันมันไม่แปลกหรอกที่แก๊งไม่เข้าร่วมอ่ะมันไม่แปลกหรอก
ไม่ผม คือเขาผิดเวลาไปหน่อยไหมพี่
มึงจะรอรอผิดเวลาไงคือมึงรอผิดเวลา
คือมันน่าใช่ มันผิดเวลาไว้ยผมว่ามันผิดเวลาจัด คือทุกอย่างมันต้องลงตัวแบบเป็นปกติก่อนถึงถึงเขาต้องขึ้นมาค่อยขึ้นมาพี่เข้าใจปะ
เออ
แต่นะ เขาขึ้นมาแบบเหมือนเหมือนแบบตัดเราออกอะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ว่าครับว่าไง
มีมีมีกล่องซ่อมขายไหมครับ
มึงว่าตอนนี้มันมึงว่าตอนนี้มึงว่าตอนนี้มีคนโทรหาพี่ตูนกี่สายวะ
ไอเดียครับไอเดียอะไร
ไอดียี่สิบ
อะไร
ตึมอะ
สี่ครับยี่สิบสี่รถผมพัง
ทุกคนอะ เพราะอะไรคนเดียวที่จะช่วยได้ตอนนี้คือพี่ตูน
แบบ
ขอบคุณครับ
พี่มาโดนเลยพี่มันเอาอีกแล้วพี่มันเอาอีกแล้วพี่มาเคลียร์มันหน่อย
เพราะมีคนเดียวที่กล้าสู้หน้าพี่ไง
<laughs> ที่เหลือหันหน้าหนีหมดเลยเหรอ
รออะไรอะ พี่ตูนก็โดนปั่นจน โอ้โหพังอะ
เนี่ยเราก็ยืนลงตรงเนี้ยไม่ยันเลียเดี๋ยวดูดิว่ามันจะเป็นอย่างนี้จริงเหรอที่ยกสุนอะ จริงๆเขาควรประเมินนะถ้าเป็นเอ้ยกูก็ไม่อยากพูดนะไม่อยากแบบไม่อยากพูดให้มันคิดได้อะอะไรวะ
อืม
คือทางออกไม่ใช่การใช้กำลังเดี๋ยวมันมีเยอะมากเลยเป็นร้อยเป็นพันวิธีอะทางออกอะ
แต่คือเราไม่ได้ไปพูดอะไรกับคนอื่นเลยพี่เห็นปะจนคนอื่นคิดได้อะ
เออมึงคิดดิเราเราโดนกระทืบจนเขาแบบเห็นใจเราเอ้ยเราก็ต้องหาเหตุผลมามาแบบ มาเพื่อ cover เราอะ
เออเขาเข้าเข้าใจเราแล้วไม่มันมัน มันเป็นแบบเราทำแล้วแบบเราพูดนะตรงนั้น แล้วจนเขาเข้าใจเราอะ ว่าแบบเอ้ยเออเมื่อก่อนเราโดนมันนะ
เออ พอวันนี้มันโดนเราทำไมมี ที ซี มาออกตัวให้มันอะไรเขาคงเข้าใจแบบนี้แหละ
ในวันนั้นที่เราใส่กันหน้าทีเสีย
โหอันนั้นอันนั้นน่าเป็นดอกใหญ่เลยมั้งดอกที่แก๊งหลายแก๊งได้ยินนะ
ที่พี่บอกอะ ใช่
ตัวมันมันไม่ไหวมันก็ควรรู้ตัวเองมันไม่ใช่มานั่งแบบเอ้ยไม่ยอมมันยอมไม่ยอมคนไม่เป็นเป็นนิสัยมันยอมคนไม่เป็นคือมึงไม่ไหวอะ รู้ตัวหน่อย
ไม่ไหวก็คือไม่ไหวอะ
ต่อให้มันเปลี่ยนมากี่เซนก็ไม่ไหวไม่พูดตรงนะไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ไหวจริง ว่าไง ไม่ตรงกะ
พี่พี่เฟิร์สขอกันแตกหน่อยครับพี่ที่รีเบลบน พี่เฟิร์สบอกให้โทรบอกพี่
เดี๋ยวว่างก็เดี๋ยวไป
ได้ครับ
ถ้าพี่เป็น ที ซีนะพี่จะบอกว่าไอ้ยหกซุนมึงก็ ต้องยอมหน่อยนะรอบนี้เจ็บหน่อยวะเจ็บกว่าทุกรอบที่มึงผ่านมาเลยนะเว้ย ยอมไปเถอะรอบนึง มันก็เหมือนที่มึงไปกระทืบมันตอนนั้นอะก็ถือว่ามันชดใช้กรรมไปแล้วที่อะไรเงี้ย มันมีวิธีประนีประนอมเยอะแยะไปหมดเลย มึงจะไปเปลี่ยนกฎเปลี่ยนที่อะไรพี่ไม่ว่าหรอกถ้าเปลี่ยนหลังที่เรากระทืบมันเสร็จแล้วอะ จะอัปเดตกฎจะนู่นนี่นั่นไม่มีใครว่าอะไรเขาหรอก มันก้มไม่เป็นเว้ยเนี่ยมันแค่แบบมันแค่กลัวเสียหน้าเว้ยตอนเนี้ย ไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วมันมันมันยอมทุกทางอยู่เลยเว้ยแต่ตอนนี้มันแค่ไม่กล้าก้มให้เพราะว่ามันกลัวเสียหน้า นี่คือเหตุผลเดียวที่มันยังสู้อยู่ทุกวันเนี้ย แต่คนถ้าเขาใจสู้จริงเขาต้องเข้ามาให้โดนกระทืบป่ะ หรือว่าจะกระทืบเขาก็มีสิทธิ์เพราะคนก็เท่ากันถูกป่ะ
ใช่
เนี่ยทีซีใหญ่อยู่นั่นน่ะฝั่งนู้นอะมาแล้ว <laughs> มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
มันไม่มองมุมเราเลยนะว่าแบบตอนที่เราไม่ไหวเรายังเข้ามาให้เล่น
เออใช่ใช่เรา
สามหนึ่งอ่ะ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เราเข้ามาตลอดพี่เราเข้ามาตลอดเลย
อ่ะคือเอาเอาตรงๆคือสามหนึ่งคือเราไม่ไหวเลยนะเว้ยมองไงก็ไม่ไหวแบบ มองไปทางไหนก็ตันอ่ะคือแบบยังไงก็โดนอ่ะแต่คือเราก็ยังเล่นเพราะว่าอะไร เราไหวเราสู้อ่ะเราสู้กันอ่ะ
อืม อยู่ที่หัว ว่าครับผม
อยู่ที่ผู้นำไหม
เอ่อยี่ยี่สิบ
ประธาน
พี่ผมอะ
เอ็ดสะดวก
ทีซี
ไม่พี่
สะดวกคุยสักนิดไหมครับ
สะดวกครับคุยได้เลยครับคุยได้เลย
ไม่พี่ไม่
พอดี
หนักนะครับใช่ไหมมองเข้าไปแล้วนะ
โดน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 เรียกมาเลยแบบ
เฉพาะกิจใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ไปดูข้างในก่อนได้ครับดูสภาพข้างในแล้วเป็นไงครับ
ไม่อยากอยากอยากคุยดีกว่าเพราะว่า เพราะว่าไม่อยากไปก้าวก่ายเพราะว่าตรงนั้นเขาก็แค่แค่พอดี เอางี้พูดตรงๆแล้วกันก็ ส่วนตัวก็คงคิดว่ามันมาจากการที่ตัดสินใจปิดทีซีและเป็นคนเสนอพี่ตูนไปให้ปิดเพราะว่า อย่างที่เหตุผลที่เคยบอกแจ็คกับยี่สิบเอ็ดไปตอนนั้นว่า
เอ้ยอันนั้นอันนั้นอันนี้เอางี้ผมผมเข้าใจที่ที่ในสื่อที่จะพูดแล้วกันแต่ว่ามุมนั้นมันก็มันก็มุมหนึ่งครับแต่ว่ามุมเนี้ย
การมี
มันไม่ใช่อันนั้นละ มันเปลี่ยนโลกละ
แล้วก็อันนี้จะพูดฟังว่า แล้วแล้วก็สิ่งที่พี่ตูนตัดสินใจแก้กฎอะไรก็ตามกลางคันถามว่า ก็รู้สึกแย่ไหมก็รู้สึกแย่เหมือนกันแล้วก็ ใดๆก็ตามที่เขาตัดสินใจอะไรไปก็ มันพูดไม่ได้แล้วเพราะว่า
ครับผมมันทำไปแล้วเนาะ
ใช่ครับมัน
ครับ
เรากลับไปแก้อดีตไม่ได้แต่ สิ่งที่แก้ปัจจุบันเนี่ยคือ ก็อยากอยากมารับฟังว่าทำอะไรบ้างทีเนี้ยอย่างที่บอกเลยว่า ทางพี่เองก็คงไปบังคับให้อีกแก๊งหนึ่งอย่างที่เคยทำว่าเขาก็พยายามจะอ้างอิงตลอดเพราะ ที ซี ปิดเพราะ ที ซี ปิดซึ่งนั่นแหละครับมันทำให้สุดท้ายแล้วก็วนกลับมาที่จุดเดิมเหมือนดีอยู่ดี
อืม
เพราะว่าเอาเอาตรงๆนะครับต่อให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ส่วนตัวนะครับไม่รู้จะเขาจะคิดยังไงหรือใครจะคิดยังไงอาจจะบอกว่าเข้าข้างยี่สิบเอ็ดหรือเข้าข้างใครแต่คือเป็นคนที่ดู story มาตลอดก็จะมองว่าแก๊งอื่นๆก็มีในเมืองครับก็ก็ไม่เห็นจะไปมีใครไปโดนละลานอะไรเลยในในบริบทมันนะครับ
อืม
แต่ทีเนี้ยต่อให้มันมี ที ซี อยู่ที่ฟังเหตุการณ์มันจุดเริ่มต้นมาจากที่ฮกซุนไปรับสัญญาอะไรสักอย่างจากที่เอ็ดที่เขาบอกว่าสุดท้ายเขาบอกเขาไม่ได้สัญญาถูกไหมครับ
ครับ ครับผม
อ่าอันนั้นก็เคลียร์ไปก็เราก็ไปบังคับให้เขาพูดความจริงไม่ได้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เรา
อ่าเข้าใจ ก็แก๊งเนาะแก๊งก็ต้องเอาตัวรอดอยู่แล้ว
ยี่สิบเอ็ด ใช่ ทีเนี้ยเราก็พยายามหาทางออกให้จากเรื่องตรงนั้นซึ่งโอกาสที่บอกว่ายี่สิบเอ็ดก็ให้โอกาสมาประมาณสักสองสามครั้งได้แล้วมั้งไม่แน่ใจว่าโอกาสที่ให้มันคือเรื่องอะไรบ้างนะครับแต่ว่าพอจะจับใจความได้แหละทีนี้มาล่าสุดก็มามีเรื่องนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมอีกให้แล้วให้อีกซึ่งก็ไม่รู้จะพูดกับเขายังไงแล้วเหมือนกันเมื่อวาน
ครับ แผลสดที่โดนขูดเนื้อครับผมพูดมาอย่างนี้ดีกว่าแผลสดที่มันโดนขูดเนื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันโบอะ
ก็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 ถูกครับ
เขาเลือกที่จะขูดแผลเขาเลือกที่ไม่รักษาแผลเองเขาก็ต้องโดน
ก็สุดสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะพยายามหาทางออกให้เขายังไงหรือช่วยเหลือเขายังไงสุดท้ายเขาก็จะวนกลับไปที่จุดเดิมว่าก็เพราะว่า ที ซี สั่งปิดปิดทำไมปิดแล้วนู่นซึ่งแต่เขาก็ไม่ได้มองมุมกลับกันว่าจริงๆแล้ว ที ซี มันก็ไม่ได้มีตัวตนมาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าถ้าเขามาอยู่ตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกเลยว่าเราแค่อยากปิดเพื่อจะดูแนวทางใหม่ๆที่ที่มันควรจะเป็นอยากจะล้างเพราะว่าตอนที่ปิดไปก็แก้กฎไปหลายข้ออยู่เหมือนกันครับ
อืม ครับผม
แต่แค่ว่าตอนเปิดกลับมามันอาจจะยังไม่ได้บังคับใช้มันมีมันมันมีเรื่องซะก่อนแต่ มันก็เรื่องมันก็บานปลายก็เราก็แก้ไขอะไรไม่ได้แต่แค่อยากจะ
ตอนนี้บานปลายแล้วเหรอครับ
คิดคิดว่านะครับ
อืม
เพราะว่าเวลาไปคุยกับเขาทีไรเขาจะวนกลับมาที่จุดเดิม
ภายในภายในหนักเลยครับตอนนี้ทีซี
ถามว่าเขาก็คงมีแนวทางของเขาที่ที่อยากจะให้มันเป็นแหละครับแต่ว่าที่ฟังมาคือเขาก็อยากจะ reset ในสิ่งที่ผมทำเหมือนกันก็คงคิดว่าเราก็คง
reset ได้ครับแต่ว่า reset แก๊งไม่ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
คือมัน reset ความคิดคนใน ที ซี ได้ครับแต่ว่าคนนอกองค์กรมันทำไม่ได้หรอกเพราะว่าหนึ่งคือ
ในในส่วนนี้
ยิ่งไล่ผมออกก็รู้อยู่ว่ายิ่งเกิดอะไรขึ้น
เพราะเพราะส่วนตัวเนี่ยอย่างทุกครั้งที่ไปยืนฟังอะไรก็ตามที่เขาพยายามไปพูดถึงเหตุการณ์ที่ปิดทีซีทีไรเราก็รู้สึกว่าอ๋อออกเพราะเรานี่หว่า
อืม
เออมันน่าจะจุดเริ่มต้นมันมาจากเราเองที่ที่เป็นคนบอกให้ปิดชั่วคราวแล้วมาเคลียร์อะไรกันใหม่
เอางี้เดี๋ยวผมส่งส่งน้องไปอยู่ทีซีเดือนนึงครับเนี่ยหัวฟ้าหัวน้ำเงินเนี่ยไปรับเลยน้อง
<chuckles> ก็
เราเล่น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 
ลองดูได้ลองดูได้ แต่แต่อย่างที่บอกครับตอนเนี้ย เข้าเข้าเข้าใจจุดประสงค์ที่ยี่สิบเอ็ดต้องการแล้วเพราะว่าเอาจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการจะเรียกร้องคือเพื่อให้มันไปไปในที่ถูกที่ควรว่ามันว่าควรจะเป็นแบบไหนเหมือนที่เคยคุยกันว่าเออ story มันต้องควรจะเป็นแบบนี้
เรียกให้ว่าให้มันอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ในทุกๆอย่างดีกว่า
อ่ะเข้าใจครับ
ใช่ครับแต่ก่อนจะทำอะไรมันจะมีที่ของมันเนาะ
ก็พยายาม พยายามทำแบบนั้นมาให้ตลอดเหมือนกันแต่แค่ที่บางทีบางครั้งผมเอาพูดตรงนะพี่ก็ขัดไม่ขัดอะไรไม่ได้อะ
อืมอืมเข้าใจครับ
บางบางทีบางครั้งเวลาเนี่ยตามเรื่องอะไรให้ก็ตามที่ที่ไม่ว่าทุกๆแก๊งมาแจ้งเวลาไปคุยกับเขาบอกอันเนี้ยพี่พี่ก็รอเหมือนกันพี่ไม่สามารถตอบได้เลยว่าเขาเขาจะทำให้เมื่อไหร่
อืม
เราก็ได้แค่เร่งว่า
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆเขาคงโทษ
เฮ้ย
ที ซี อย่างเดียวไม่ได้อะเพราะว่าตอนที่ ที ซี ปิดไปเขาก็มีคนมาช่วยเขานะตั้งสองแก๊งเลยนะครับสองแก๊งใหญ่นะครับเอ้ยห้าแก๊งเลยนะใช่ป่ะน้อง
อืมมองมองจุดคือคืออย่างที่บอกครับสงครามมันไม่มีใครไม่เจ็บตัวหรอกครับแต่อย่างที่บอกว่า
ใช่ครับ
อย่างตอนนั้นก็ก็เห็นยี่สิบเอ็ดก็เออกันไปเยอะเหมือนกันนะ
ก็ผมก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะผมก็จ่ายกันนู่นนี่นั่นผมก็ไม่มานั่งเรียกร้องไอ้ทีซีมึงชดใช้กูดิมึงเอามาลุมเนี่ยอะไรเงี้ยผมก็ไม่นั่งร้อง
เพราะว่า เพราะว่ามีสอบถามตลอดว่าเอ้ยยังไหวไหมยังไงอย่าให้เราก็ไปคุยข้อเสนอให้ตลอดว่าเป็นยังไงบ้างแต่แค่ว่าสุดท้ายแล้วก็อยากจะดูจุดเริ่มต้นว่าจริงๆจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรก็ที่ที่เปิดมาแล้วให้มาคุยกันสองแก๊งเพื่อที่ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วมันมาจากอะไรกันแน่ถ้ามีการยอมรับอะไรกัน
อืม ผมพูดตรงนะถ้าวันนั้นอะยังเป็นคนตัดสินคนเดิมและคำตัดสินเหมือนที่นัดกันไว้ว่าจะมาคุยกันสองทุ่มอะไม่มีแบบนี้แน่นอน
เผลอๆอ่ะเข้าเข้าใจครับแต่ว่าอันนี้ต้องขออภัยจริงๆที่ที่ออกก่อนเพราะว่าวันนั้นหลังจากที่คุยกันเสร็จพอดีเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของผมแล้วไง
อืม
ก็เลยบอกพี่ตูนว่านั้น เดี๋ยวจะอยู่ให้จนกว่าเหตุการณ์พวกเนี้ยมันจะเสร็จสิ้นใช่ครับอะไรก็แล้วแต่ใช้เลย
จะสงบ โอ้
ก็
มีเวลาด้วยเหรอครับยันเดือนสิบสองเลยนะครับที่ผมดูไว้อะ
ยัง ไม่ไม่เป็นไรก็ก็อย่างที่บอกครับ
เดี๋ยวอยู่กันยาวๆถ้างั้นเดี๋ยวกันยาว
เรา ทุกทุกทุกอย่างมันก็เราเรียนผูกก็ต้องรู้จักเรียนแก้เองครับต่อให้คนอื่นจะเขาเขาจะไม่อยากแก้ก็เถอะไม่ว่าจะเป็นแก๊งหรืออะไรก็แล้วแต่หน่วยงาน
ๆได้ครับได้
เราก็แค่
เอางี้กันแล้วเดี๋ยวผมฝากประโยคเดียวให้เขาแล้วกันผมอะ
ก้มหน้ายอมรับ ครับ
บอกบอกไปบอกทีซีว่าถ้าทำกับพวกผมแบบเนี้ยพวกผมก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปเข้าทีซีแล้วแหละเพราะว่าจริงๆมันก็พวกผมก็มีจุดยืนของตัวเองเหมือนกันถ้าไม่เคารพไม่ให้เกียรติกันถือว่าเราก็ไม่ต้องมาทำความรู้จักกันดีกว่าเราก็เลิกกันไปดีกว่า
อาเข้าใจครับอย่างอย่างจุดประสงค์ตอนนี้จะพอเข้าใจก็คือหลักๆเลยเป็นฮกซุนเสียมากกว่าถูกไหมครับส่วนที่รองลงมาก็คือ ที ซี
ใช่ครับผมจริงๆตอนนี้มันก็หกศูนย์ทีซีมันอยู่ใน tier เดียวกันครับเพราะว่ามีการยื่นมือมาที่มันแบบเกินจุดประสงค์ที่มันควรจะเป็นไปหน่อยผลประโยชน์มันเข้าฝั่งหกศูนย์เยอะเกินไปครับอันนี้ผมต้องพูดตรงต้องแจ้งตรง
อาเข้าเข้าเข้าใจครับเพราะอย่างอย่าง
ในมุมในมุมแก๊งผมแก๊งเดียวเท่านั้นนะครับผมอาจจะมองแค่มุมแก๊งผมแก๊งเดียวก็ได้
แต่ว่า แต่เวลาไปคุยกับเขาทีไรเขาก็จะบอกว่าอ่าอย่างอย่างส่วนตัวที่โดนเขาก็จะบอกว่าอะไรก็ทุกวันนี้ไม่รู้จะโดนเรียกชื่อตัวเองว่าไงแล้วทั้งทั้งใหญ่ฮกซุนใหญ่ยี่สิบเอ็ดใหญ่ ยู เอฟ โอ ไม่รู้จะอีใหญ่แล้วไม่รู้เหมือนกันตอนเนี้ย
ใช่ครับใช่ใช่
ก็ก็ก็งงตัวเองเหมือนกันว่าตกลงเป็นอะไรกันแน่ตอนก่อนที่จะออกมา แต่ก็เข้าเข้าใจจุดยืนของทุกแก๊งแหละครับแต่ ถ้าเขาจะเลือกทิศทางนั้นก็แค่งงว่าถ้าเขาเลือกทิศทางที่จะไม่ยอมไม่ไม่อะไรก็ ก็ต้องเอาให้สุดให้พังกันไปข้างน่าจะดีที่สุด
ใช่ครับใช่ใช่
ถ้าถ้าถ้าเป็นส่วนตัวพี่เล่นเองสมมติถ้าพี่เล่นแก๊งนะครับในเวที่เล่นแก๊งต่อให้พี่มีห้าคนสิบคนก็ก็ช่างมันนะครับก็ เราก็เต็มที่ของเราไป
โชว์สปิริตหน่อยโชว์สปิริต
มันมันง่ายๆแค่นั้นเองไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เพราะว่าจะด่าหัวกลับมาอีกก็ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
โอ้ยถ้ามันเข้ามาเล่นถ้ามันแบบมันมันยื้อกันได้แค่สิบกว่าคนแล้วมันเข้ามาไม่มีใครด่ามแล้วผมกล้าพูดเลย
ก็เข้าใจครับมันคือสปิริต
ใช่พวกผมก็เหมือนกันผมก็พูดได้เพราะผมก็เข้ามาเล่นให้ไงพวกผมก็ถึงพูดกล้าพูดเพราะว่าแก๊งอื่นคงไม่กล้าเข้ามาหรอกสามหนึ่งอ่ะใครอยากเข้าถูกไหมครับมันไม่มีกฎให้ต้องเข้ามานี่
ก็ก็ก็อย่างที่เคยพูดว่าถ้าเป็นแก๊งอื่นก็น่าก็น่าจะแหลกสลายหรือไม่ก็ รีบมาบอกให้ ที ซี หยุดให้แล้วแต่พอดีที่ไปคุยคือยี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้บอกว่า ไม่เป็นไรก็ยังไหวก็ก็
ครับ
ก็เคารพการตัดสินใจครับ ก็นั่นแหละจุดเริ่มต้นมันมาจาก การปิด ที ซี เลยที่ที่ทุกคนพูดอยู่นั่นแหละแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็
อืม
ก็ก็ไอเราอะรับอยู่แล้วครับเราเราผิดเรามอบอันนี้ส่วนตัวคือเป็นคนที่ผิดแล้วมอบตลอดอยากจะให้แก้ไขอะไรก็บอกเพราะว่า
อืมอืมครับ
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการโดนด่านะเพราะว่าคนที่ไม่โดนด่าก็คือคนที่ไม่ไม่ไม่ทำส้นตีนอะไรเลยอะพูดง่าย
อ่าครับผมใช่ใช่
ๆมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
แต่ผมมีโปรเจกต์หนึ่งมาเสนอ
แต่ ครับ
แต่ผมขาย ขายความคิดแล้วกัน
อ๋อ
ถ้าทีซีสนใจอ่ะเดี๋ยวถ้าคุยเรื่องนี้สงบเมื่อไหร่อ่ะผมมีโปรเจกต์มาขาย
เข้าใจเข้าใจ อ่ะเข้าใจครับเพราะส่วนตัวก็มีโปรเจกต์กับพี่ตูนเหมือนกันที่ที่จะ ไม่ไม่จะ ที่ที่ที่วางไว้คิดว่าจะทำ ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนรัฐบาลกลางที่อะไรประมาณนั้นแต่ยังไม่อยากพูดเยอะ
พีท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  พีท
แต่แค่ว่าเดี๋ยวต้องรอ
มีใครมีข้าววะขอข้าวให้พี่จานดิ
ซึ่งผมเคยขายให้เดอะคอนติเนนทัลไปแล้ว
เพราะว่า
สี่เก้าสาม
แล้วเขาก็ซื้อ
อ๋อ อ่ะก็เข้าใจครับก็ทุกอย่างมันไม่มีอะไรนะมาฟรีมันมัน
เดี๋ยวผมจะแต่ว่าไม่เหมือนนะเดี๋ยวผมจะ
ใครมีข้าว
ถ้าสมมติว่าสนใจเดี๋ยวผมจะลองคิด detail มาให้
ข้าวไหมมีข้าวไหม
ต่อว่าผมคิดหัวข้อได้แล้วว่าผมจะทำให้ เป็นยังไงต่อแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องสนใจอันนี้ก็ได้เพราะผมก็คิดเล่นๆไปเฉย
ถ้าจะกฎกฎแห่งการแลกเปลี่ยนมันมีอยู่แล้วครับมันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรี
สวยสวยเนี่ยสวย ไปหาสวย
ก็ ที่ ที ซี ทำไปก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างที่เวลาทำอะไรให้ก็จะคาดหวังแค่ว่า
อะไรนะเซิร์ฟพูดอะไร
อยากได้บางสิ่งบางอย่างกลับมาเหมือนกันว่าเอออย่างน้อยก็เวลามาคุยมาอะไรกันก็ มาคุยกันแบบ
ก็บอกทีซีว่าถ้าอยากคุยกับผมอะเลิกใช้ปืนจริง
อ่ะเข้าใจ
หมวดมีมีข้าวไหมครับมีใครมีข้าวไหม
เพราะว่าเขาเป็นคนเริ่มใช้ออกมากราดยิงก่อนนะเพราะผมไม่ได้ไปไล่แทงเขาก่อนนะไอ้ไล่แทง
ยังยัง
คือแบบไอ้ไล่แทงก็คืออันนั้นก็คืออ่ะก็คือเคลียร์กันไปแล้ว แต่หลังจากที่เคลียร์กันแล้วก็คือเขายังเอาปืนออกมาเอาปืนจริงออกมาใช้อะไรเงี้ยน้องผมก็โดนกัน ผมก็เลยต้องทำแบบนั้นเพราะว่าไม่สู้ผมก็ตายสู้ก็ตาย
อ่ะเข้าใจ
หมวดมีไหมนะครับข้าวอ่ะ
แต่อย่างตอนเนี้ยอย่างส่วนตัวที่โดนอยู่ตอนนี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ทั้ง ที ซี ที่อยู่ตอนนี้หรือแก๊งทั้งแก๊งไหนก็แล้วแต่ก็จะโดนคำเดียวที่ว่า พี่ปิด ที ซี ทำไมก็เพราะพี่ปิดทีซี
แต่ตอนนี้ผมผมแนะนำให้ไปไปไปให้ให้บริการพวก staff พวกอะไรก่อนนะเพราะเขาเตรียมคนมาแล้วนะ
เอ่อเดี๋ยวจะลองคุยดูครับว่าเขาจะพอไปได้ไหมเพราะว่า
ลองลองไป อันนี้ผมเห็นใจนะผมเห็นใจทีซีใหญ่นะผมเลยให้ให้เข้าไปใช้บริการได้แหละจริงๆผมจะปิดยันรีก็ได้นะ
ที่ที่ อ่ะเข้าใจครับ อันนี้ก็ ขอบคุณที่ยัง ยังให้โอกาสมาพูดคุยนะครับ
ไม่เคยควักปืนจริงใส่ผมไงไม่เคยเห็นไปกระบอกปืนใส่ผมไงผมก็เลยไม่
เอาส่วนส่วนตัวเป็นเป็น ที ซี เป็นสภาไม่เคยคิดจะใช้ปืนจริงแล้วเพราะคิดว่าความรุนแรงไม่เคย ไม่เคยทำอะไรให้มันดีขึ้นนะ มันก็แค่ชั่วคราวชั่วคราวแต่สุดท้าย
ดีครับ อืม
มันก็ต้องอยู่ที่การพูดคุยและเจรจาอยู่ดีว่า เราต้องรับฟังฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับก่อนที่จะให้เขารับฟังเราถูกไหมครับ
ครับผมใช่ใช่ก็ดี
มันมันก็แค่นั้นเอง
จริงจริงจริง
เดี๋ยวจะลองไปคุยดูครับแล้ว
ลองไปคุยด้วย
ตอนนี้ก็เรื่องฮกฮกฮกซุนจะเป็นยังไงบ้างครับเราพอจะ
อ๋อไม่ได้แคร์ครับเรื่องฮกซุนก็เหมือนเดิมครับผมไม่ได้แคร์อยู่แล้วไอ้ตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าต่อให้อันนี้ผมบอกไว้แล้วนะผมเคยบอกทีซีไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าทีซีทำอะไรอ่ะโอ้มันโอ้ให้สุดนะปกป้องมันให้ได้นะผมบอกไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะจัดการของผมต่อตัวของผม
เออเข้าใจครับแต่ว่าอย่างนี้นี่แจ้งให้ทราบว่าเวลาทำอะไรอย่างส่วนตัวเองก็ พยายามเข้าใจในมุมมองเหมือนที่คุยกับแจ็คตั้งแต่แรกที่มาทำบอกว่า พยายามเข้าใจมุมมองของทุกแก๊งแต่พอสุดท้ายเขา
มันใช่ครับมันต้องมันต้องมันต้องเอาตัวเองไปนั่งในใจเขาก่อน
แต่แต่ถ้าเขาเรายื่นมือไปแล้วเขาไม่ยื่นมือขึ้นมาเราก็ไม่รู้จะช่วยเขาจากการจมน้ำยังไงเหมือนกัน
เนี่ยลองลองคุยฮกซุนนะไอตัวอะไรไอตัวขับบีเอ็มป่ะไอแปดอะใช่ป่ะ <laughs> อาจจะคุยได้ก็ได้นะ
โอ้คุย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 หลายรอบแล้วครับก็ คุยทั้งหน้าทีซีแล้วก็คุยเมื่อวานพูดสุดท้ายก็วนกลับไปที่เดิมเพราะว่า ปิดทีซีเพราะปิดทีซีอันนี้แหละครับที่โดนอย่างตอนเนี้ยที่ที่คิดว่า ทีซีก็น่าจะ ต่อว่าผมเหมือนกันว่าพี่ปิดทีซีพี่เป็นคนสั่งปิดแต่อย่างที่บอกถามพี่ตูนแล้วว่าพี่ตูนบอกเออก็อยากเห็นมุมมองใหม่เหมือนกันแต่ที่ไปคุยที่แลน แลน วาเลนไทน์ตอนนั้นก็บอกว่าที่ปิดก็เพราะมีเหตุผลอยาก อยากได้รูปแบบการเล่นใหม่ๆอะไรใหม่ๆแต่ว่าอืมมันก็
อืม
สุดท้ายมันก็คือผมอะครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยต้องทนอยู่ไม่ไม่ได้ทนอยู่ด้วยเต็มใจยินดียอมรับ
ได้นะอยากได้ดีอยากได้ดี
ความผิดพลาดทุกอย่างดีกว่า
อยากได้ดีปาไปอยากได้ดี
คิดเยอะครับคนเราคำมนุษย์มันคำพูดเยอะอยู่แล้วครับมนุษย์อะคิดเยอะ
เข้าใจครับ มันก็ แค่ว่าอ่ะอยากจะให้ทำอะไรก็บอกมาแล้วกันเพราะว่า พยายามทำให้เต็มที่สุดสุดท้ายแล้วแต่อยู่ที่ว่าอีกฝ่ายเขาจะ
จริงๆแล้วคือถ้าสมมติว่าต่อไอทีซีปิดไปแล้วทำไมแก๊งอื่นยังไม่โดนกระทืบล่ะครับคุณใหญ่ลองบอก
จะ อ่านั่นแหละพูดไปแล้วครับอันนี้พูดไปแล้ว อันนี้พูดไปแล้ว
<laughs> รั่วจัดเลยว่ะยี่หกศูนย์เนี่ยมันปั่นอย่างเกิน
มัน มัน ตอนตอนที่เอ็ดขึ้นมาใหม่ก็เห็นโดนตั้งแต่ตั้งแต่เป็นครอบครัวแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่ครอบครัวแล้วก็ขึ้นแรกๆก็โดนยำเลยก็ประมาณสามสี่ story ได้มั้งแต่ว่า เขาอาจจะมองว่าเนี่ยตัดสินใจข้าวข้างยี่สิบเอ็ดตลอดแต่อย่างที่บอก
เข้าข้างเหรอข้างไหนเอ่ย
ที่ตัดสิน ตัด ตัดตัดตัดสินใจให้ให้ให้คนอื่นกระทืบยี่สิบเอ็ดก็เยอะเหมือนกันเพราะว่ามันก็เป็น
ข้างฝาหรือเปล่าครับข้างฝาหรือเปล่าเข้าข้างอะข้างฝาหรือเปล่าครับ
มันมันก็เป็นเหตุและผล
แหมหกศูนย์เรียกผมตีสองดีแหมเข้าเวรทันทีเป็นหมอให้ด้วยโอ้โห
อืม นั่นนั่นนั่นมันก็ พูดยากครับแต่ว่า ตอนนี้ พี่พอจะให้ทางออกทีซีได้พอจะมีอะไรบ้างนอกจากไอ้ที่ที่บอกให้ทำการได้บ้างครับ ให้ให้มาคุยได้ใช่ไหมแต่ว่าหยุดหยุดแชร์อาวุธจริงถูกไหมครับ
อืมผมให้คุยได้แค่รอบเดียวครับ
ครับสุดหล่อ
ครั้งสุดท้ายที่ผมจะคุยด้วย
แต่แต่แต่ถ้าข้อเสนอมันไม่อ่ะเข้าใจครับเดี๋ยว
จะไม่มีครั้งต่อไปละ
เดี๋ยวจะลองไปสื่อกลางให้แล้วกันแต่ก็ พยายามทำแก้ไขข้อผิดพลาดที่จุดเริ่มต้นที่ก่อไว้เหมือนกัน
รอบสุดท้ายครับที่ ที ซี จะคุยผมจะคุยกับ ที ซี ดีๆโดยที่ผมไม่แทง
โอเคเดี๋ยวจะลองไปคุยกับเขาดูว่าเขาจะพอจะมีทางออกหรือเปล่าแต่สุดท้ายมันก็ ถ้าเป็นเรื่องของฮกซุนก็เข้าใจตรงข้างหลังเขาเขาไปบังคับให้มาเข้ามาไม่ได้เพราะว่า
ไม่เป็นไรครับชิวๆเพราะผมชิวๆอยู่แล้ว
พูดแล้วความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวเขาก็จะกลับไปจุดตั้งต้นดีว่าเพราะเพราะ ที ซี ปิดเนี่ยอันเนี้ยครับที่ที่เขาหนักใจอยู่เพราะว่า
ให้มันมาให้มาพูดผมนี่ให้มาพูดผมนี่ว่า ที ซี ปิดให้มาพูดผมนี่มาก็เพราะ ที ซี ปิดไม่เหรอมึงก็เลยกระทืบกูได้ลุมกระทืบกูได้เนี่ย
มันเต็มระบบเลยนี่หว่า
แคสปะ
เหี้ยเอ้ย
น่าจะค้างนะค้างหนูค้างอยู่นู้น
ผมเอารถลองให้ผมรถไปเก็บดีกว่า
เฮียกระเพกเลย
เจอวงแตกเลย
เย้ยรถกูทำผิดโทษทีนะพี่
ใช่อย่านี่ครับผมว่าคุยผมมาคุยได้ผมไม่ได้อะไรกันอยู่แล้วแต่ถ้าผม
เมื่อกี้ผมชนนะพี่ขอโทษนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันว้าป่ะพี่
น้องหนังไก่กรอบในในกระเป๋าพี่แตกน้อง
อ่ะพี่
หนังไก่กรอบพี่แตกเลย
น้องคุยที่อื่นได้ปะน้องชุดส้มอ่ะ
พี่เก็บในกระเป๋าเลยเหรอพี่
น้องน้องน้องคุยที่อื่นได้ปะ
ขึ้นหื่นไปแล้วมั้งพี่
น้องน้องคุยที่อื่นได้ปะ
เดี๋ยวจะลองเอาสิ่งที่ยี่สิบเอ็ดสื่อไปไปเป็น ไปเป็นเสียงตามสายให้ครับเดี๋ยวยังไงรอลองรอสักครู่นะครับ
ไปให้บริการทีซีครับ
อ่ะเข้าใจเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองคุยกับเขาดู
ครับผมลองดู
ขอบคุณครับ
แต่พี่ผมเห็นเขาออกมาเดินเล่นนะครับทีซีอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ลองไปคุยกันครับขอบคุณ
สองห้าหกเจ็ดทวิตวันคลองเมือง
แล้วสองห้าหกแปดอะพี่
เดี๋ยวทำโพสต์แป๊บ
ทำบท
โอ้